วันนี้วันว่างๆของเจ๊ก็เลยหากิจกรรมหวานๆทำกับสามี มาลงครัวช่วยกันทำเมนูของว่างแจกแฟนๆเจ๊ติดครัวกัน ก็คือเมนูกุ้งกระเบื้องที่ทำง่ายๆ ทานเล่นเพลินๆ มาเตรียมวัตถุดิบแล้วลงมือทำกันเลยค่ะ สามีเจก็เริ่มจากการนำแครอทสีส้มสวยมาหั่นให้เป็นเส้นๆ หั่นเสร็จแล้วก็ซอยให้เป็นลูกเต๋าขนาดเล็ก เสร็จแล้วก็เอาพักไว้ในถ้วย จากนั้นก็นำต้นหอมมาล้างให้สะอาด แล้วนำมาซอย ซอยไปเลยค่ะให้ละเอียด เสร็จแล้วก็เอาพักไว้ในถ้วย จากนั้นก็นำกุ้งสดที่ปอกเปลือกออก มาซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆ ซอยให้เล็กสุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็สับกุ้งเลยค่ะ สับให้ละเอียด สับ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 ไปเรื่อยๆให้ละเอียดได้ที่ ก็นำกุ้งสับมาใส่ชาม แล้วก็ใส่แครอทซอยลงไป ใส่ต้นหอมซอย จากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำมันงา ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส พริกไทยป่น และผงปรุงรส แล้วก็ใช้มือขยำคลุกเคล้าให้เข้ากัน เข้ากันดีแล้วก็ใส่แป้งมันลงไปเลยค่ะ แล้วก็ขยำให้เข้ากันอีกรอบ แค่นี้ก็เอาพักไว้ก่อน แล้วเราก็มาเข้าขั้นตอนการทำกันเลย สามีเจก็เริ่มที่การนำแป้งป่อเปี๊ยะมาวางไว้บนเขียง แล้วก็เอาช้อนตักไส้กุ้งของเราที่ปรุงรสไว้ลงไป ใช้ช้อนเกลี่ยไส้ให้กระจายทั่วแผ่นแป้ง แล้วใช้แป้งอีกแผ่นมาปิดทับกันไว้ แล้วก็ใช้มือกดขอบให้รอบแผ่น ไส้จะได้ไม่ทะลักออกมาค่ะ แล้วสามีเจก็มาตั้งกระทะไฟกลาง ใส่น้ำมันลงไปหนึ่งขวดจุกๆ พอน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่แผ่นแป้งลงไปเลยค่ะ ค่อยๆใส่นะ ระวังน้ำมันจะกระเด็นเอา แล้วก็ใช้ตะหลิวคอยพลิกไม่ให้แผ่นแป้งติดกระทะ คอยดูอยู่ตลอดเลยนะคะ พลิกไปพลิกมาเรื่อยๆ อย่าให้ไหม้ เดี๋ยวสีจะไม่สวยเอา พอแป้งกลายเป็นสีเหลืองทองสวยก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ รอให้เย็นก็นำมีดมาหั่นครึ่งชิ้น ให้เป็นชิ้นสามเหลี่ยม หั่นเสร็จหมดทุกชิ้นแล้วก็มาเตรียมจัดจานได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนู กุ้งกระเบื้องของว่างที่ทำง่ายๆกินเพลินๆ ใส่กุ้งแน่นๆ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี จะทำกินหรือทำขายก็ปังนะเจว่า ทุกคนก็อย่าลืมไปทำตามกันได้นะคะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ